สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาเมนูนะคะ ไข่เจียวแบบง่ายๆกันเลยนะ ถึงสองเมนูด้วยกันนะคะ บอกเลยว่ากรอบนอกนุ่มในนะคะ เป็นเมนูจากหม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้เวลาปรุงไม่นานค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe
ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ โดยที่เราจะใช้ไข่นะคะ ไข่ไก่นะคะ เบอร์สองประมาณสี่ฟองนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ ตามชอบ นะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ใส่นิดเดียวพอนะคะ ซึ่งเราทำเองนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ ทีนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกสโหน่ของเรานะคะ ที่เราซื้อไว้ นะคะ ใส่ตามชอบนะคะ อันนี้ใส่ไม่เยอะเนาะ เดี๋ยวเรามาจัดการในส่วนของพิมพ์กันค่ะ พิมพ์อลูมิเนียมอย่างนี้นะคะ แล้วก็นะคะ ทาน้ำมันลงไปค่ะ เพื่อไม่ให้มันติดพิมพ์นะ ทารอบๆด้วยนะคะ หรือใครจะมีสเปรย์น้ำมันก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใส่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้มาถึงตอนตั้งอุณหภูมิกันนะคะ ตั้งอุณหภูมิกันค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แต่อันนี้มันค่อนข้างหนาก็ สิบห้า นาที แล้วเดี๋ยวลองมาดูกันค่ะ เอาค่ะ เราออกมานะคะ เอาส้อมจิ้มดูนะว่าไข่ อ่า ไข่สุกแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มจัดเสิร์ฟกันนะคะ เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับไข่นะคะ ฟูฟ่องนะ เรามาเริ่มทำไข่ชะอมกันนะคะ โดยที่วันนี้นะคะจะใช้ไข่อยู่ที่สี่ฟองนะคะ เพราะเบอร์เล็ก ถ้าเบอร์แบบไม่เล็กมากอย่างเช่นเบอร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้สามฟองก็พอนะคะ อันนี้ใช้ถึงสี่ฟองเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตีไข่กันนะคะ โดยที่เราจะใช้ซอสปรุงรสตามชอบกันเลยนะคะ นี่ตีนะคะให้จน เป็นเนื้อเดียวกันนะคะตีขึ้นฟูนิดนึงหรือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะให้เพื่อนๆใส่มะนาวนิดนึงนะคะเพื่อที่จะได้ความคงตัวของรูปร่างไข่นะคะทำให้ไข่ฟูอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะหลายๆคนเนี่ยจะไม่รู้นะคะเรื่องนี้นะคะว่าเออถ้าใส่มะนาวลงไปในไข่แล้วไข่จะฟูนะคะทำให้โครงสร้างไข่เนี่ยสวยงามนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปนิดนึงนะและตีให้เข้ากันนะคะ และตีไข่นะคะให้เข้ากันโครงสร้างไข่ก็จะนั่นนิดนึงนะแล้วเราก็ใส่ซอสปรุงรสค่ะใส่ให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราใส่เพิ่มชะอมลงไปค่ะ เพิ่มตามชอบเลยนะบางคนชอบเยอะก็ใช้เยอะนะ บางคนชอบน้อยก็ใช้น้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เรานะคะเพิ่มนะคะ ในส่วนของน้ำมันนะคะลงไปในนี่นะคะพิมพ์ต้องเป็นอลูมิเนียมเท่านั้นนะคะเพื่อจะได้แห้งฟูนะคะเราก็เพิ่มน้ำมันสเปรย์ลงไปนิดนึงนะคะให้มันเกาะๆพอเคลือบนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เราใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ปึ๊บนะคะเดี๋ยวเราเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ นำไข่นะคะลงหม้อทอดกันนะคะไฟกันนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะเป็นเวลาสิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะกรอบนอกนุ่มในขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว้าวฟูฟ่องขนาดนี้ฟูฟ่องมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเอาออกกันนะคะเห็นไหมกรอบนะคะเรามาดูกันนะคะว่ามันสุกหรือยังนะคือมันจะกรอบนอกนะคะแล้วก็นุ่มในนะคะ เห็นไหม โอ้นะคะเดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟกันนะค่ะ
ทั้งสองเมนูเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักค่ะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของเราคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ